อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า เมื่อเรามีไฟล์ภดสสามเปล่าๆแบบนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ คือเราจำเป็นจะต้องบอกให้ได้ว่าแปลงที่ดินแปลงเนี้ย นะฮะเขาทำประโยชน์อะไร นะครับ ทีนี้เนี่ย เลขเอกสารสิทธิ์ตัวเนี้ย นะครับ คุณก็มาค้นหาใน Google Earth ตัวนี้ นะครับ เลขนี้เนาะสี่แปดสองสองนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกลองดู โอเคครับ แปลงนี้เนาะสี่แปดสองสองนะฮะทำอะไรครับเกษตรไม้ล้มลุกนะครับ คุณก็มาใส่เลยฮะ เขาทำเกษตรเป็นไม้ล้มลุกใช่ไหมฮะ ใส่เนื้อที่ตรงนี้เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วหนึ่งแปลงฮะต่อไปครับสี่แปดสองสามนะฮะ สี่แปดสองสามโอเคแปลงนี้ ก็อยู่ติดกัน นี้ สี่แปดสองสามนะฮะ มีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะฮะ นะครับก็ต้องคิดตามสัดส่วนนะฮะ แผนที่ตัวนี้จะช่วยให้คุณดูว่าเลขเอกสารสิทธิ์ฉบับเนี้ย นะฮะมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ลักษณะการใช้ประโยชน์เป็นยังไง นะครับ แล้วก็ยังมีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราได้ผูกราคาประเมินไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นะครับเราจะผูกว่าราคาต่อแปลงเนี่ย นะครับราคาประเมินต่อตารางวาเท่าไหร่ นะครับรวม ราคาทั้งแปลงเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะมีเส้นขอบแปลงนะครับ และก็ยังสามารถใช้งานอย่างนี้ได้อีกนะฮะ ถ้าในกรณีที่คุณอยากทราบว่านะครับ ถ้าคุณอยากทราบว่า แปลงที่ดินแปลงเนี้ย นะฮะแปลงที่ดินแปลงเนี้ย นะครับอยู่ห่างจากถนนเส้นนี้เท่าไหร่ นะครับ เราก็ยังใช้แผนเครื่องมือพื้นฐานของ Google Earth พวกนี้ได้หมดนะฮะ นะครับ โอเคห่างจากถนนตรงนี้นะฮะ สองร้อยหกเมตรนะครับ อลองใช้ประโยชน์ของ Google Earth ดูนะฮะ ใช้ง่ายไม่แห้งนะครับ แล้วก็ภาพก็ยังทันสมัยด้วยนะครับกินทรัพยากรของเครื่องก็ต่ำนะครับลองดูนะครับ